ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะวิยาค่ะ พาวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ
ที่บ้านบ้านทีวี
ค่ะ
ช่องเจ็ดสิบสาม
ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่วงนี้นะคะหลากหลายช่องทางการรับชมเราสองคนเลยทางหน้าจอโทรทัศน์นะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีกล่องรับสัญญาณดาวเทียม พี เอส ไอ ค่ะ สามารถรับชมเราสองคนได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นกล่อง GMM-Z นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม ค่ะ กล่อง Ideasat นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็กล่อง Thaisat รับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม เช่นเดียวกันนะคะ ทางออนไลน์ก็จะเป็นทาง Facebook Fanpage บ้านบ้านทีวีค่ะ แล้วก็ YouTube Channel นะคะ บ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม Channel
ดูในมือถือก็ได้นะครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่ากังฟูเพย์บอย
ค่ะสะดวกสุดแล้วใครก็มีมือถือ ค่ะ
ก็จะดูคลิปย้อนหลังรายการคุยสไตล์กังฟูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นพูดง่ายๆเลยเป็นร้อยร้อยพันพันคลิปเลย
เยอะมาก ค่ะ หลากหลายหัวข้อให้คุณผู้ชมได้เลือกตามสะดวกเลย
ก็ แล้วแต่เลือกนะเลือกดูเอาเป็นความรู้เอาเป็นความเข้าใจในเรื่องราวของทางเพศศึกษาโดยตรงเลยนะครับแล้วทุกวันนี้เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเจอโควิด
ค่ะ
ยิ่งเจอเศรษฐกิจยิ่งเจอการงานการดิ้นรนการอะไรต่างๆอะไรเนี่ย
สุขภาพจิตเสียหมดอ่ะ ค่ะ
มันมีผลนะครับ
อื
มีผลทำให้สุขเพศเราเนี่ยพลอยฝ่อห่อเหี่ยวไปด้วย
ม อืม
คือมันยังมีพลังแหละครับแต่ว่าพอนึกถึงปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนเหมือนกับใจมันไม่มีพลังอ่ะเออใจมันแป้วห่วงเดี๋ยวการงานเดี๋ยวเงินเดี๋ยวไอ้
ค่ะ แป้ว ค่ะ ถ้ามันมีเรื่องอะไรทำให้แป้วนี่ไอ้เรื่องอย่างว่านี่มันแบบ
เดี๋ยว
โอ๊ย
เอาไปเลยเดี๋ยวไอ้นั่นก็จะต้องผ่อนไอ้นี่ก็จะต้องมาเก็บไอ้นี่ก็ต้นเดือนก็ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันทำให้ทำให้
ภาระ ค่ะ ค่ะ
ทำให้จิตใจของคนเราเนี่ยมันฝ่อไปโดยปริยายถ้าเราสังเกตดูไหมครับ
อืม
ลองอาหารการกินลองกินดีอยู่ดีปุ๊บเนี่ย
กินดีอยู่ดีมันนี่ฟูฟู
สมรรถภาพ สมรรถภาพเนี่ยมันจะแข็งแรงทันทีมันจะมีอารมณ์มีความต้องการ
ค่ะ
ทีนี้
อืม
มันในในลักษณะอย่างนี้เราไม่สามารถที่ไปเจาะจงได้ว่าเฮ้ยเราจะต้องทำร่างกายเราให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่
มันเป็นสิ่งแวดล้อม
มันขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ที่สิ่งแวดล้อมและสถานการณ์ต่างๆอย่างพวกนี้อย่างเงี้ยเขาจะมาเก็บค่างวดเนี่ยค่างวดรถค่างวดบ้านค่างวดของเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเรายังไม่มีเลยเนี่ยคุณว่าคืนนี้คุณจะนอนหลับไหม
ค่ะ
ก็ต้องพะวง
กับสถานการณ์กับพรุ่งนี้เงินเดือนออก
ทุกอย่างเผลอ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 
<laughs> จะร่าเริงมากถ้าเงินเดือนออก
เออ เผลอเผลอใช้อารมณ์ ร้อนแรงขึ้น
อืมมันจะพัน
ถ้าพรุ่งนี้เงินเดือนออกเนี่ยแม่วันนี้โปร่งโล่งเลย
วันนี้จะอารมณ์ดี
วันนี้คิดเลยว่าพรุ่งนี้จะไปใช้อะไรจะไปอะไรเนี่ย
วางแผนเลย ค่ะ
อันนี้มันเป็นจิตนะ มันเป็นเรื่องของจิตนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงแล้วยิ่งถ้าคนสูงอายุเนี่ย จะบอกเลยนะ
ค่ะ
คนที่อายุห้าสิบขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คนสูงอายุก่อนนะครับไอ้หนุ่มๆไม่ต้องไปพูดถึงหรอก ยี่สิบสามสิบสามสิบกว่าสี่สิบพวกนี้มันยังร้อนแรงอยู่ยังโอ้โห
ค่ะ
โลดโผนโจรทะยานได้เลยแต่ถ้าคนอายุห้าสิบขึ้นเนี่ยมันผ่านชีวิตผ่านประสบการณ์ผ่านการงานอะไรมาเยอะแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันย่อมเหนื่อยย่อมล้า
ค่ะ
เพราะว่าสมองก็ใช้ไปเยอะกำลังก็ใช้ไปเยอะนะแอคทีฟตัวเองก็ใช้ไปเยอะทุกอย่างใช้ไปเยอะปุ๊บ
ค่ะ อะไรก็เคยทำเคยไปเคยมาหมดแล้ว
พอถึงพอถึงห้าสิบขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ย่อม เหนื่อย
อยากจะพักอ่ะ
ย่อมเหนื่อยย่อมล้าย่อมอะไรเป็นธรรมดาแล้วมันมันไม่มันไม่กระตึงกระตังขึ้นมา
เออค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับมันก็พลอยทำให้ ไอ้ที่ว่า เคยอยากจะไปเที่ยวก็เลยไม่ค่อยอยากละ
ค่ะ
จะไปไหนบางทีลูกเต้าชวนไปพักผ่อนที่เออนี่แม่เคยไปมาแล้วโอ้ยไม่เอาอะไรอย่างนั้นอ่ะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
เคยไปแล้วเคยเห็นแล้ว ค่ะ คือเอาว่าสมัยก่อนไปมันไปลำบากแล้วก็มันเดี๋ยวนี้เขาไปสะดวกสบายแล้วก็เลยแบบเออ
เออ แต่ก็ไม่ไปไง ก็ยังก็อย่างนั้นอยู่
คิดว่ามันลำบากเหมือนเดิม
ทีนี้คนที่อายุห้าสิบขึ้นเนี่ยนะครับคนที่สูงอายุห้าสิบขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในรูปแบบต่างๆนะครับ
ค่ะ
การใช้ชีวิตเนี่ยบางทีเนี่ย มันผิด ผิดจากรูปแบบของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
พอมันคิดว่าเฮ้ยอายุมากแล้วอย่าเอานะยังไงก็ได้นะแบบไหนก็ได้หยวนหยวนเอาอะไรอะไรต่างๆจริงๆไม่ใช่นะ
ค่ะ
ยิ่งอายุยิ่งมากขึ้น
ค่ะ
เราต้องมี
ต้องใส่ใจมากขึ้น
มีใส่ใจมีแอคทีฟตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ต้องมีความตึงตังดึงดังต้องมีทุกอย่างต้องให้อย่าอย่าอย่าให้มันหงอยเหงาอย่าให้มันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราสังเกตไหมครับบางทีเนี่ย ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายนะ ถ้ากินเหล้ากิน
โทรมร่างกายนอนดึก
กินเหล้ากินเบียร์กินอะไรปุ๊บนะ
ดูดบุหรี่
พวกนี้บางคือคือคือเราเราอยู่ในช่วงนี้ก่อน
ค่ะ
กินเหล้ากินเบียร์มันจะตึงดัง เพราะแอลกอฮอล์มันกระตุ้นอ่ะการพูดจามึงมาพาโวยแต่ถ้าไม่กินเหล้ากินเบียร์ไม่มีสิ่งกระตุ้นแล้วมันก็จะเป็นคนเงียบๆหงอยๆ
เพราะเลือดมันสูบฉีดอ่า ค่ะ ค่ะ พอมันมีเครื่องดื่มมึนเมามันทำให้ปล่อยอารมณ์เต็มที่แล้วนะ
ใช่ไหม ทีนี้เสร็จแล้วอย่างนี้ เราสังเกตดูไหมครับ ผู้หญิงเนี่ย พูดจาทะลึ่งตึงตังมากกว่าผู้ชายนะ
เสียงดังใช่
มากกว่านะอายุมากขึ้นเนี่ยเพราะอะไรมันเหมือนกับประชดประชันไปพูดพูดกระแทกหูเขาอย่างนั้นเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรพูดให้มันอะไรแขวะนะเออนั่นเนี่ย
<laughs> ค่ะ แซะ แขวะ อ่า อืม
นี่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 คือเรื่องจริงนะครับ
อื ม
เพราะผู้หญิงมันไม่ได้ไง
ค่ะ
มันไม่ได้มันก็ต้องพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้พูดกระแทกกระทันพูดอะไรให้มันกระเทือนอะไรอย่างนั้นนะ
ให้รู้สึกซะบ้างแต่หนูเชื่อนะคุณอาคำหนึ่งจะมีหาผัวใหม่
ทีนี้ ทีนี้
<laughs> มี
พอผู้หญิงปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พอ สูงอายุมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะทะลึ่งมากขึ้น
อืม
ผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุเนี่ยถ้าไม่มีเหล้าเบียร์เนี่ย จะสงบเสงี่ยมน้อยลงเพราะยอมรับในชะตากรรมของตัวเอง
อืม ยอมรับความจริงสิคุณอาไม่ใช่ยอมรับชะตากรรม
ยอมรับชะตากรรมของตัวเองว่ามันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ
ค่ะ อืม
ผู้ชายที่อายุห้าสิบขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับโดยข้อข้อจำกัดของมันนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยห้าสิบนะอย่างน้อยต้องมีเดือนละนะ
ค่ะ
ห้าครั้ง
ห้าครั้งตกไปอาทิตย์ละครั้ง
ในการ ในการในการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับ ถ้าหกสิบขึ้นเนี่ย
ค่ะ
หกสิบขึ้นเนี่ย ก็ สักสี่ครั้ง
อืม
เจ็ดสิบสักสามครั้ง
ค่ะ
แปดสิบสักสองครั้ง
อืม
ไอ้เก้าสิบสักสองครั้งสามครั้งถ้าได้ยิ่งดีเลย
อืม
แต่ทีนี้ว่าอย่างน้อยที่เราพูดถึงอย่างน้อยอย่างหกสิบเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสักสี่ครั้งแต่ถ้าได้เจ็ดครั้งแปดครั้งโอ้ยสุดยอดเลยเพราะอะไร
อืม
เพราะว่า เราเข้าใจนะครับเราต้องเข้าใจนะครับ
กระตุ้นกระบวนการผลิตน้ำอสุจิด้วยใช่ไหมอา
เราต้องเข้าใจนะครับ ไอ้เรื่องการมีเซ็กมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ใช้กำลังภายนอกเลยนะ
อืม
ไม่ได้ใช้แรงภายนอกเลย
ค่ะ
ไปผลักไปดันไปอะไรไปโหนไปโยนอะไรไม่ใช่เลยนะครับใช้การเกร็ง
ค่ะ ค่ะ
ใช้กำลังภายในที่จะต่อสู้เล้าลมกันเพศหญิงก็เหมือนกันนะ
อืม
เพศหญิงก็ไม่ได้ใช้ใช้พลังทางทางภายนอกเลย
ค่ะ
ใช้การเกร็งใช้การที่จะก็ก็เรียกว่ากำลังภายในต่อสู้กันเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เรื่องเซ็กมันใช้กำลังภายในต่อสู้กันนะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีมันจะมีจิตในการที่จะส่งลงไปถึงตรงนั้น
ต้องมีอารมณ์ร่วม
และอารมณ์มันไปถึงตรงนั้นมันถึงจะ กระชากมันหลุดออกมาได้
ค่ะฟาดฟันทางด้านอารมณ์
เนี่ยเพราะฉะนั้นบางทีหนังจีนเขาบอกว่ามีกำลังภายในกำลังภายในเนี่ยก็คือเซ็ก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือเซ็ก ทีนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย คนที่สูงอายุขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ถามเถอะว่าไปวิ่งก็ไม่ไหว ไปยกของอะไรก็ไม่ได้จะไปเล่นไอ้เวทเล่นเวทเล่นอะไรก็ไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ ยกเวทไปฟิตเนสก็ไม่ได้
แต่ ถ้ามีเซ็ก นั่นแหละ คือการ ฝึก กำลังภายใน
อืมเพราะมันกระตุ้นทุกส่วนของร่างกายนะอ่ะ
ใช่มันทุกส่วนเลยตั้งแต่เส้นผมเลยปลายผมยันเล็บเท้าเลยมันจะปี๊ดปาดขึ้นมาเลยื
อ
อันอันอันลอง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 ค่อยๆคิดทวนดูสิครับ
ม คือถ้ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็คือต้องสองคนใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าแบบช่วยตัวเองอย่างเงี้ยคุณอาร์ตก็ได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่หมายถึงว่าต้องเอาน้ำออก
ใช่ ก็ได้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  คือทำอย่างไรทำอย่างไรก็ได้ที่ที่จะให้ให้ให้มันปลดปล่อยออกไป
อืม
ทีนี้ มันก็ต้องเข้าใจนะครับอย่างหกสิบเนี่ยถ้าสักอย่างน้อยก็ต้องมีสามครั้งสี่ครั้ง
ค่ะ
พอสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยมันก็จะได้ถ่ายเทไอ้ไอ้ของเก่าๆเนี่ยให้มันออกไปซะ
ค่ะ ไอเรื่องการสร้างน้ำอสุจิระบบเขาเรียกว่าระบบเอาข้างในของผู้ชายก็จะได้ทำงานเนาะ
เออเออเออ ให้มันออกไปซะแล้วของใหม่มันจะได้ขึ้นมาขึ้นมาร่างกายมันก็ตึงตังเนี่ย
อ
ร่างกายมันก็มันก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ
ืม แล้วไอ
ไอ้น้ำมันเครื่องรถยนต์อ่ะถ้าน้ำมันเครื่องเก่าไม่ถ่ายมันก็เหนียวเนอะมันก็ไม่
ค่ะ คนเหนียวดำปึ๊ด อันใหม่ก็สร้าง
ถ้าถ่ายใหม่ปุ๊บน้ำมันเครื่องใสลงไปโอ้โหมันบัวบัวเนี่ยเนี่ยเปรียบเหมือนกันเลยนะครับ
แล้วไอ้ที่ว่าผู้ชายสูงอายุขึ้นมาแล้วจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากทำไมถึงต่อมลูกหมากมันคือตรงไหนคะ
อันนั้นอันอันนั้นก็คือเงินเนี่ยก็ก็ก็ถึงบอกไงว่า คือส่วนมากแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีการที่จะถ่ายเท
เหมือนพออายุเยอะแล้วแก่แล้วก็ก็หมักไว้นั่นน่ะไม่เอาออกแล้ว
ใช่มันไม่ถ่ายเทมันไม่ถ่ายเท
อืม
แล้วก็มันก็จะตกค้างมันก็จะเป็นการที่ไปกดดันตรงนั้นเข้ามา
ค่ะ อืม
อันอันอันนี้คือถ้ามันมีการถ่ายเทมันมีการอะไรขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างมันก็ปลอดโปร่งโล่ง
แล้วมันมันมีหรือเป็นไปได้ไหมคะแบบสมมติสมมติเจ็ดวันเนี่ยช่วยตัวเองสักห้าวันแต่ว่าคือให้ ถึงจุดสุดยอดแค่วันเดียว
คือใคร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  ยิ่งยิ่งถ้าบอกว่าสูงอายุแล้วช่วยตัวเองได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้น
อ
ก็แสดงว่าแสดงว่าสุขภาพกับสุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงพอ
ืม อืม
ใช่ไหมบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไปวิ่งวิ่งทุกวันเลยเอ้าก็คุณมีพลังไงคุณวิ่งได้ไง
ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนบอกโอ้วิ่งวันเดียวโอ้วิ่งวันเดียวไม่ไหวแล้วอีกสามวันก็ไปวิ่งอ่ะ
อันนั้นร่างกายแข็งแรง ยอก
ตัวเราเนี่ยเราจะต้องรู้ตัวเราแต่ถ้าเราสามารถปฏิบัติได้เนี่ยอย่างอายุเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยถ้าปฏิบัติได้นะโอ้ยิ่งสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าอย่างที่หนูเห็นพวกแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาหาสิ่งกระตุ้นเพื่อที่จะให้ตัวเองช่วยตัวเองได้ถ้าอย่างพวกยืนตามริมสะพานลอย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมัน
หรืออยู่ในรถแล้วแบบเปิดกระจกให้คนมองอย่างเงี้ยค่ะอา
อัน อันนั้นมันวิกลจริตแล้วอันนั้นมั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 นไม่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 
ไม่เหมือนกันอ่ะอันนั้นก็หาแรงกระตุ้นเพื่อที่ตัวเองจะสำเร็จความใคร่เหมือนกัน
ไอ้แรงกระตุ้นนี่มันคือแอบเปิดหน้าต่างแล้วมองออกไปไกลๆอะไรอย่างนี้แล้วช่วยตัวเองอะไรก็ได้
เออหรือว่าแบบทักให้คนดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ไปสไลด์หนอนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่แหละ
อืม เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันต่อช่วงหน้าดีกว่าค่ะคุณอาตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย ก็วันนี้ขออนุญาตนะครับจะมาแนะนำแล้วก็นำเสนอ สิ่งที่จะช่วยให้คุณผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะที่สมรรถภาพทางเพศเสื่อมถอยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยมีพลังอะไรอย่างนั้นอย่าปล่อยปละละเลยนะครับผมจะแนะนำให้เลยนะครับยิ่งสูงอายุมากขึ้นเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับ ระบบภายในอวัยวะของเราภายในเนี่ยมันก็ย่อมล้าย่อมเสื่อมย่อมถอยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเอาแต่ใจตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องคัดได้นะมันต้องอะไรอย่างนั้นอย่าไปคิดนะครับเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องมีในการเสริมในการเติมขึ้นมาแล้วสิ่งที่ผม ภูมิใจที่สุดแล้วก็อยากแนะนำมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือ กาแฟกังฟูตัวนี้แหละครับ จริงๆกาแฟกังฟูตัวนี้ เก่าเนี่ยมันเป็น miracle ทีนี้สรรพคุณปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเป็นที่ฮือฮาเป็นที่เพราะผมถือว่าเป็นสมุนไพรยอดกาแฟ อันดับหนึ่ง ในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ช่วยในการฟื้นฟู มันไม่ใช่มีผงวิทยาศาสตร์เจือปนนะครับมันเป็นสมุนไพรทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีระบบของการขัดข้องทางเบาหวานความดันเรื่องอะไรต่างๆไม่เกี่ยวทานได้ทั้งหมดเลยครับเพราะกาแฟกังฟูตัวนี้เป็นสมุนไพรทั้งหมดจะไม่มีการไปขัดข้องข้องแวะกับพวกโรคเกี่ยวกับอะไรของท่านโดยตรงเลย แล้ว เฉพาะกาแฟกังฟูเนี่ยนะครับ มันจะช่วยในการเสริมสร้างหนึ่งคือทำให้น้ำอสุจิเยอะขึ้น ถ้าน้ำอสุจิเยอะขึ้นเนี่ยไอ้ระบบ แล้วก็กำลังหรือว่าพลังมันก็จะมีมีเพิ่มตามเพราะมันเป็นต้นทุนของสมรรถภาพทางเพศ อยากแนะนำครับ ลองเลยครับถ้าท่านคิดว่าในสมรรถภาพของท่านเนี่ยมีการเสื่อมถอยนะฝืดเคืองเรื่องพูดง่ายๆเลยนะ ช่วงนี้นะครับมันมีโปรโมชั่นพิเศษครับที่ผม ยินดีนำเสนอให้กับคุณผู้ชมโดยตรงเลยนะครับ สามกล่อง แถมหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องนี่มีสิบซองนะครับ สามกล่องแถมหนึ่งกล่อง ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้ากล่องตกกล่องหนึ่งก็กล่องละหกร้อยบาท ถ้าสามกล่องก็ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผมจะแถมให้อีกกล่องหนึ่งเป็นสี่กล่อง ในราคา หนึ่งพัน แปดร้อย บาทถ้าสนใจเบอร์โทรนะครับโทรหาผมเลยครับกังฟูโดยตรงเลยศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้โทรหาผมได้ตลอดเวลาทุกเวลาเลยครับ ขอเน้นนะครับถ้าสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไม่ต้องเสียเงินไปซื้ออะไรให้มันแพงๆเลยครับกาแฟกังฟูตัวนี้ตัวเดียวฟื้นฟูท่านได้ซองแรกก็เห็นผลแล้วครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
อ่ะ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะ
เรา ช่วงแรกเราก็ประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับอันนี้เป็นช่วงที่สองของรายการ
ดำเนินรายการเป็นช่วงที่สองแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกๆคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่ม
วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ที่บ้านบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามนี่ครับเราก็พบกันเป็นประจำเว้นเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืมอย่างเมื่อกี้ที่หนูถามคุณอาหนูทิ้งไว้ถึงเรื่องคนเป็นโรคจิตที่แบบชอบไปยืนสไลด์หนอนไปยืนลวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าให้ชาวบ้านเขาดูอย่างเงี้ยคุณอาถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเขาใช่ใช่แบบพวกที่แบบโรคจิตโรค
คือมัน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 ก็เหมือนกันอ่ะก็บางคนกินเผ็ดบางคนไม่กินเผ็ดล่ะ
อืม
แล้วบางคนกินปลาร้าไม่กินปลาร้าล่ะมันมันก็อยู่อยู่แบบเดียวกันมันแล้วแต่จิตของเขาไง คือคือคือไอ้ไอ้คนที่ไปสไลด์หนอนโชว์อะไรเนี่ยมันก็
ค่ะ
มันก็มีไม่กี่คนหรอก
ไปขโมยกางเกงในดมกางเกงใน
คือมันไม่มันมีไม่กี่คนหรอกทีนี้พอมันมีมันเกิดขึ้นมาปุ๊บก็เป็นข่าวที่ใหญ่โตและไอ้ที่ไม่ขโมยเป็นล้านล้านคนไม่เห็นไม่เห็นไปพูดมั่งล่ะ
ค่ะ ก็มันปกติ
ใช่ไหมล่ะเออมันปกติทำไมไม่พูดมั่งล่ะว่า
ถ้าอย่างนี้
คนเป็นล้านคนเขาไม่ขโมยกางเกงใน
ถ้าอย่างนี้เขาเขาไม่ใช่คนแบบวิกลจริตใช่ไหมคะถ้าเป็นอย่างนั้นคือเป็นบ้าเป็นวิปลาสเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันมันก็ก็เหมือนก็เหมือนก็บอกว่า ชอบกินปลาร้าไม่ชอบกินล่ะ
อืมค่ะ
ถ้าเขาชอบกินปลาร้าอารมณ์ความรู้สึกอะไรเขาก็กินปลาร้า
อ
เขาอร่อยครับ
ืม
แต่อารมณ์ของคนที่ไม่ไม่กินปลาร้าเลยเนี่ยเขาบอกว่าเหม็นไม่เอาสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นอารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกันเนี่ย
อื ม อืมแล้วถ้าสมมุติแบบอะอย่างเราเป็นผู้หญิงแล้วเราโดนแบบคนที่เป็นโรคจิตเป็นจิตเภทพวกนี้แบบละลานอย่างวิดีโอเอ่อโทรศัพท์หา
อารมณ์ อย่างนั้น อย่างนั้นต้องถือว่าซวยอย่างนั้นถือว่าซวย
ต้องทำยังไงคะอา มีวิธีแบบ
ก็ผู้หญิงแม่งมีเป็นเป็นเป็นสิบสิบล้านคนไม่โดนมาโดนเอาตัวเราอย่างนี้
พวกเน็ตไอดอลจะโดนกันเยอะ
เราก็ถือว่าเออเราก็ถือว่ามันมันมันเป็นการที่สามารถที่จะปะทะได้ไง
เขาต้องการอะไรคะอาเอาจริงๆแล้ว
ก็แสดงออกเท่านั้นเอง
อืมเพื่อที่จะให้เขาสำเร็จความใคร่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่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 
มันมีมันมีเคสหนึ่งที่แบบหนูนั่งขำมากแล้วแบบคือแบบนั่งอยู่แล้วแบบเพื่อนหนูคนนึงเขาแบบโดนเหมือนแบบเออโรคจิตโทรมาแล้วแบบซีดอุยบือบือใส่อะค่ะคางใส่
อืม
เพื่อนหนูก็คางใส่เลยคุณอา
มัน ไม่ไม่แล้ว
คางกลับเลย
รู้แล้วคางกลับแล้วทีนี้ต่อไปมันก็จะไม่เลิกเนี่ย
มันวางเลยมันอยากให้ด่า
อ่าอ่าก็ก็ใช่
บอกว่าเคยด่ามาหลายรอบแล้วแต่คือก็โทรมาอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างอาทุกวันนี้นะอาบอกตรงเลย นะ
จิตมาจิตกลับบอก
ก็ก็มีโทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ
โทรศัพท์มาปุ๊บไม่พูดอะไรแต่มีแต่เสียงครางมีแต่เสียง
อืมซีดอุยบือบือ
แบบว่าสองคนกำลังกำลังมีอะไรกันอยู่เนี่ยเพื่อต้องการให้เรารับรู้กับเขา
กระเซา ค่ะ
ก็นี่ไง ก็เยอะแยะเยอะแยะ ทุกคืนน่ะมีโทรมาหากังฟูบางทีถามสวัสดีครับไม่มีเสียงแต่มีแต่อุ้ยเอ้ยซิซัดอะไรต่างๆเลยเราก็รู้ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่แต่เขาต้องการแสดงออกให้เรารู้ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่ไม่เป็นไรนี่
ค่ะ แต่มันมันก็มีเนาะที่แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรคนที่แบบมีอะไรแล้วอยากจะให้คนอื่นรับรู้ก็คือก็ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรก็ไปโพสต์แต่คนที่มีอะไรแล้วอยากให้คนที่ไม่อยากรู้รับรู้เนี่ยแบบ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ มันมันไอ้เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องของจิตไง
อ
คนเรามันืชอบอะไรล่ะ
ม อืม
ใช่ไหมล่ะ บางทีอย่างพวกฝรั่งเนี่ยเขาอาบแดดเขาแก้ผ้าอาบแดดกันบ้านเราแก้ผ้าอาบแดดได้ไหมล่ะอ้าวแก้ไม่ได้ก็นี่ไงล่ะทำไมอ่ะ
ค่ะ แก้ไม่ได้ เออแค่ถอดเสื้อก็แบบถ้ามันริมชายหาดก็โดนแล้วอืม
เออ ก็นี่ไง ก็นี่ไงมันมันมันเพราะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตของแต่ละกรรมวิธี
อืม
ที่แตกต่างกันไป
อืม
อย่างต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เขาทั้งวันเขาไม่ได้ใส่เสื้อเลย
ค่ะ
ต่างจังหวัดเขาทำงานเขาอยู่ใต้ถุนเขาทำอะไรเรื่องอะไรเขาไม่ใส่เสื้อ
ค่ะ
แต่ในกรุงเทพลองใครไม่ใส่เสื้อดิ ใช่ไหมมันดูแล้วเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย
<laughs> เออ เออทำไม่ลำก็โดนด่า
ใช่ไหม ก็นี่ไงมันอยู่ที่ เวลาอยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่จังหวะอยู่ที่อะไรต่างๆอะไร
เอาจริงๆแล้วแบบในความคิดคุณอาคุณอาคิดว่าคนคนเราทุกคนเนี่ยเป็นโรคจิตแบบจิตเภททุกคนไหมคะ
อ่าเป็นสิเป็นเนี่ยเพราะว่าต่างคนมีความรู้ไม่เท่ากันไงไม่ไม่ต่างคนต่างมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องในเรื่องเพศไม่เท่ากันไง
แต่ จะมากจะน้อยใช่ไหม จะแสดงออก ค่ะ
บางคนรู้มากมันก็มีการมีการที่อ่าดีขึ้น
บาลานซ์ อ
บางคนืรู้น้อยมันก็ไม่รู้มันก็ทำตามที่มันรู้มาอะไรอย่างนั้น
ม อ
ก็ธรรมืดามัน
มแต่แบบใครจะแสดงออกมากแสดงออกน้อยหรือเป็นเยอะเป็นน้อยอันนี้ก็แล้วแต่กันไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อ
เพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่สติของเราเท่านั้นเองรู้จักอายไหมรู้จักเขินไหมรู้จักเออ
อืม ค่ะ
เผื่อลูกเผื่อเมียไหม
<laughs>
ถ้าไปทำตัวทำตัวอย่างไม่ดีปุ๊บเนี่ยลูกเมียอายเขาไหม
ค่ะ ค่ะ เห็นแก่หน้าเขาไหม
เออเชื่อมันทีนี้มันอยู่ที่นั่นก็เห็นไหมล่ะตอนนี้ ข่าวเยอะแยะเลยเห็นไหม
ค่ะ
ลูก บ้าคลั่งยาบ้า
เออ ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่เผาบ้านโอ้โห
ฆ่าทำร้ายพ่อแม่ฆ่าทั้งฆ่าทั้งอะไรเสร็จแล้วไอ้ไม่ว่าดิมันจะมาฆ่าพ่อพ่อเลยยิงซะตายแล้วพ่อไม่ได้พ่อไม่ได้ติดยาไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าป้องกันตัวก็ต้องไปติดคุก
หนู หนูเห็นข่าวที่แบบลูกคลั่งแล้วข่มขืนแม่ด้วยคุณอาแบบจะฆ่าพ่อแล้วก็ข่มขืนแม่
ก็นี่ ก็นี่แหละก็นี่แหละไง
คือเขาอันนั้นเขาเมายา
คือมันมันเป็นไปเป็นไปด้วยฤทธิ์ยามันไม่ได้เป็นไปด้วยสามัญสำนึก
อืม อื
ใช่ไหมอย่างคนเราเนี่ยพอจะทำอะไรผิดปุ๊บเราถ้าเรามีจิตสำนึก
ม จะโดนไหมว่าจะต้องกลัวผิดก่อนแหละ
เฮ้ยผิด ไม่ไม่ไม่ผิดกลัวผิดก่อนแล้วไง
ใครจะรู้ไหมจะโดนมีปัญหา
ใช่แต่ทีนี้ถ้าคนที่ขาดจิตสำนึกเนี่ยเขาไม่รู้หรอก
ทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็เหมือนทุกวันเนี่ยไปขีดเขียนตามสถานที่โบราณอะไรขีดเขียนขีดชื่อขีดความรักขีดอะไรต่างๆมันมันสมควรไหมล่ะ
ค่ะ รักมากเดี๋ยวอีกสองปีก็เลิกกัน
เออ
<laughs> ขิดรักจังเลย
ใช่ไหมล่ะ มัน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 ไม่ใช่อะเพราะฉะนั้นถึงบอกนะบอกว่า
อืม
ในทุกวันนี้
ค่ะ
อยากจะบอกว่าไอ้การครองคู่ของมนุษย์ชายหญิงด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
นะ เดี๋ยวนี้ มันมันไม่ได้ยึดเอาหลักของ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีศีลธรรมหรืออะไรแล้วไม่ได้ยึดกันแล้วนะยึดเอาความถูกใจเป็นหลัก
สิ่งที่สืบทอดกันมา แต่มีคุณผู้ชมแฟนๆรายการก็ถามหนูมาเหมือนกันนะคะคุณอาคือเขากับแบบภรรยาของเขาเนี่ยคือก็สูงอายุแล้วอยู่กินกันมานานแล้วคือเรื่องบนเตียงเรื่องความรักมันก็เริ่มจืดจางแล้วทีเนี้ย เขาอยากจะเพิ่มเติมสีสันในความรักหรือเรื่องบนเตียงของเขาเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนอะคุณอา
ก็เดี๋ยวนี้ก็ดูในมือถือสิ ในมือถือเนี่ยเยอะแยะเลยโอ้เป็นคลิปเป็นเรื่องเป็นเป็นมีมีรูปแบบขั้นตอนมีอะไรต่างๆอะไรเยอะแยะ
อืม คือคือต้อง หนูเลยบอกว่าต้องปรึกษากันก่อนนะว่าแบบเออจะจะลองจะลองแบบนี้จะลองแบบนี้ไม่ใช่แบบตัวเองคิดอยากจะลองคนเดียวแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ก็เลยรู้สึกแบบ
มันมัน มัน มันก็ไม่นะเพราะว่าเพราะว่าไอ้การปรึกษานี่มันจะต้องมีพื้นฐานก่อน
ค่ะ
ทีนี้พอคนที่ไม่มีพื้นฐานแล้วไปปรึกษาเนี่ยอะไรวะ
คือเปิดอ่ะสมมุติจะจะดูวิดีโอก็เปิดดูด้วยกันเลยจะได้เข้าใจ
เอาเปิดในคลิปดูดีกว่าดูในวิดีโอเออดูด้วยกันเลยเออนี่มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
เออ ค่ะ
เออใช่ไหมล่ะมันเอาขาชี้ฟ้านะเอาอะไรเอออย่างนี้เออลองดูไหมอะไรไหมก็โอเคแล้วทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ในคลิปเนี่ยในมือถือเนี่ยมันเป็นตัวนำอย่างดีเลย
ค่ะ
ที่มันจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องไอ้ความเสื่อมความไม่สนุกสนานไม่ไม่มีความเริงร่าความสดใสอะไร
เพราะบางทีแบบผู้ชายคิดอยากจะเปลี่ยนคนเดียวหรือผู้หญิงคิดอยากจะเปลี่ยนคนเดียวแล้วอยู่ดีๆไม่บอกคู่ของเราแล้วไปเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิดปกติทำไมแปลกไปเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวนี้เอาเอาคลิปมาเปิดทีเดียวก็ดูดูด้วยกันนี่แหละเออแล้วก็รูปแบบมันยังไงก็ว่ากันไปต่างคนต่างรู้แล้วอะไรไป
เออ อืม ค่ะ
อันนี้มันคือหัวใจนะ
หรือว่าแค่แบบว่าเอิ่มสามีภรรยาอยู่ด้วยกันแล้ววันดีคืนดีคือคุณผู้ชายมีอะไรด้วยแต่ว่าใส่ถุงยางขึ้นมาซะงั้นคุณผู้หญิงก็รู้สึกแล้วว่าแบบเอ้ยมันแปลกมันผิดปกติมันอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ไอ้เรื่องใส่ถุงยางก็ไม่ใส่ถุงยางนี่แหละมันมันมันทะเลาะกันมาเยอะแล้วแหละ
อื
พออยู่ดีๆบางทีผู้ชายไปเที่ยวมาอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
ไปเที่ยวมาแล้วก็ไม่ไม่ได้ใส่ถุงยางแล้วก็กลัวจะติดทางบ้านก็เลยไปใส่พอใส่ปุ๊บมันก็ผิดปกติแล้ว
อืม ปกติไม่ใส่แล้วอยู่ดีๆใส่เนี่ยเออ
นี่ปกติไม่ใส่แล้วอยู่ดีแกใส่ทำไม
ใช่
คือถ้ามาตรฐานจริงๆนะ ถ้ามาตรฐานจริงๆก็คือใส่ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
ดังนั้นคือต้อง อธิบาย <laughs>
ใส่บ้างไม่ใส่บ้างเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อให้มันมัน balance กันไง
ค่ะ
แล้วบางทีฉันก็นึกอยากจะใส่ฉันก็ใส่
เอ้ยวันนี้อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแบบขรุขระอะไรก็ว่ากันไป
คือไอ้ที่ใส่ ไอ้ที่ใส่แล้วไอ้ที่ใส่แล้วมันจะได้อึดมันจะได้ทนขึ้น
ค่ะ
ไอ้วันนี้วันนี้เหนื่อยไม่เอาอย่าใส่เลยอ่าก็มีลูกเล่นไป
อืม แต่อันนี้ดีกว่าคุณอาตัวช่วยที่จะทำให้คุณเขาเรียกว่า อึดถึกทนหรืออะไรที่คุณอาบอกเมื่อกี้นี่ขยันขันแข็งแน่นอน
นี่แหละเนี่ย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 
เออ
ที่ผมมาจัดรายการดำเนินรายการนะเรื่องคุยสไตล์กังฟูเรื่องเพศศึกษาเนี่ย
เดี๋ยวสมรรถภาพดีขึ้นเมียสงสัยก็บอกกินดับเบิลแม็ก
ผมก็จะต้องผมก็จะต้องมีของดีที่จะมาแนะนำ เพราะว่าอย่างดับเบิลแม็กพัทที่น้องมีย่าถืออยู่ในมือเนี่ยนะเป็น
ค่ะ
สมุนไพรแคปซูลนะครับสำหรับในการที่จะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายให้แข็งให้แกร่งให้แรงให้อึดให้ทน
ค่ะ โดยตรง ค่ะ
นะอยู่อยู่ตัวนี้เองไอ้ที่ไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีพลัง
ไม่ขยันขันแข็ง
รับรองได้เลยเพราะว่าอย่างน้อยสุดตัวผมเองนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบหกแล้วนะครับยัง
ใช้เองรีวิวเอง
ทุกคืนเลยยังใช้ทุกคืน
อ่า
แล้วสมรรถร่างกายเห็นไหมครับผมยังดึงดังดึงดังอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็อายุมากขนาดนี้ถ้าไม่อาศัยอย่างนี้แล้วผมว่าผมก็หง่อมแล้วแหงมแล้ว
ล่าสุดเดินไวแล้วค่ะอีกหน่อยวิ่งได้
นะครับ กล้าที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับท่านใดที่สมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรือว่าไอ้ดีอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้แข็งแรงขึ้นไปกว่านั้นอีก
ให้มันอยู่ได้ยาวนาน
นะ
ให้มันใช้งานได้นานๆ
ดับเบิลแม็กพลัสตัวนี้เลยครับเป็นแคปซูลหกสิบแคปซูล
ค่ะ ค่ะ ใช้ยาโรงพยาบาลอยู่ก็สามารถใช้ได้ มีฮาลาลด้วย
แล้วช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ ฉลองครบรอบเข้าปีที่ สิบ แล้วของ Double Max Plus นะคะ อยู่ยาวนานมากนะคุณอา กระปุกแบบนี้นะคะ มี หกสิบ แคปซูลค่ะ แถมมากับแบบนี้นะคะ ในหนึ่งแพ็คนี้จะมี สี่ แคปซูล ตัวนี้ทานได้ สอง เดือนนะคะ แล้วก็อันนี้อีก สี่ แคปซูล แถมไปเลย แล้วก็สูตรใหม่ของ Double Max ค่ะ คิดค้นใหม่นี่เป็นสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบนี้ให้ไป สาม หลอดเลยค่ะ นี่ให้หมดนี่เลย
เซตนี้นะครับเซตนี้นะครับ
คุ้ม มากๆกระปุก
หัวใจมันอยู่ที่ดับเบิลแม็กหกสิบแคปซูลนะครับสำหรับในการไอ้ไอ้ส่วนของ
หกสิบแคปซูล ค่ะ ของสมนาคุณ
ของแถมของสมนาคุณนั้นอันนั้นมันเป็นการฉลองครบรอบ
ค่ะ ค่ะ
สิบปี
เข้าปีที่สิบ
ของบริษัทนะครับ
ค่ะ
เซตนี้สุดคุ้มราคา สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง
อันนี้เลย
กลับมาเป็นชายชาตรีไม่ต้องไปเสียเงินอะไรให้มากมายเพื่อจะเสริมสร้างพลังอะไร
รู้สึกกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง
ให้มันมากกว่านี้เลยนะครับหรือจะทดลองในกระปุกเล็ก
กระปุกเล็ก
สามสิบแคปซูลก็ได้
ค่ะ
นะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลยนะครับปรึกษาผมได้เลยครับจะเอาแคปซูลหกสิบแคปซูลหรือจะเอาสามสิบแคปซูล
ค่ะ
ได้เลยครับ
และนี่เลยนะคะ ตัวช่วยที่จะเปลี่ยนจากคุณผู้หญิงที่แบบนอนแข็งเป็นท่อนซุง เปลี่ยนจากแมวน้อยนี่เป็นเสือสาวเลยนะคะคุณอา
อันนี้เป็นสูตรน้ำ
เป็นสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะ
เป็นสูตรน้ำสำหรับคุณผู้หญิงเพื่ออะไรเพราะว่าเราเคยแต่บอกว่าเออของคุณผู้ชายเขามีการเร่งเร้าและปลุกเร้าแล้วแล้วของผู้หญิงไม่มีเลยของผู้หญิงนี่แหละครับ
ค่ะ วอร์มร่างกาย ค่ะ ค่ะ
เป็นสูตรน้ำจะผสมในกาแฟร้อนกาแฟเย็นก็ได้นะครับหรือว่าหักแล้วดื่มได้เลยเพราะว่ามันเป็นสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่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 มีไม่มี side effect อะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ ช่วยเรื่องร่างกายให้มีความพร้อมความ
แล้วก็ คือทำให้ทำให้เพศหญิงมีอารมณ์มีความร้อนแรงขึ้นมีการปลุกเร้าให้ให้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ มีอารมณ์ร่วมมากขึ้น
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ สิบสอง หลอดราคา หนึ่งพัน บาทสิบสองหลอด
ทานได้สิบสองครั้งก่อนก่อนครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคู่ที่คุณผู้ชายเนี่ยเล้าลมน้อยอืม
สำหรับคุณผู้หญิงเลยใช่ใช่เราลมน้อยแล้วก็เราก็ใช้ตัวช่วยเลย
ตัวนี้ตัวช่วยที่ดีเลย ค่ะ สิบสอง หลอด หนึ่งพัน บาทเลย
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี้เลยนะครับศูนย์ แปด หกสามสี่เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ด
หกสามสี่เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ด
ขอบกับกังฟูโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สอบถามได้ทุกผลิตภัณฑ์หรือว่าปรึกษาปัญหาส่วนตัวกับคุณอาก็ได้นะคะ
ได้ได้
ส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้ และช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีด้วยค่ะ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองโควิด ยังไม่ไปนะครับ
ใกล้จะจบใกล้จะจบแล้ว
มันยังอยู่นะมันยังอยู่นะเพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วเราจะได้พบกันทุกคืนทุกคืนแบบนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะวิยาเองนะคะวันนี้วิยาขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนคุณอานะคะมาแนะนำแล้วก็ย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะกับกาแฟที่คุณอาได้โปรโมทอยู่ตอนนี้แบบหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยนะคะซึ่งปกติเนาะของเราจะเป็นแบบนี้ที่คุณอาโปรโมทอยู่นะคือกาแฟมิราเคิลนะคะแต่ว่าตอนนี้อัปเดตใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะการันตีด้วยคุณภาพที่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ นี่เลยไม่พูดเยอะเจ็บคออ่ะให้ซูมๆดูใกล้ๆแน่ตีตาโลโก้คุณอาขนาดนี้เอาชื่อเสียงของคุณอามาการันตีเองขนาดนี้ดังนั้นด้านในต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ด้านในก็เป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจนี้ด้วย กังฟูแน่ก็ใครที่สนใจนะคะก็ยังโทรสอบถามคุณอาได้เหมือนเดิมเนาะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดนะคะอ่าย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เผื่อจะลืมกันนะนะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะเบอร์โดยตรงของคุณอาเลยนะคะจะโทรไปอุ๊ยจะโทรไปสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้จะโทรไปปรึกษาก่อนก็ได้ว่าใช้ได้ไหมทานยังไงเป็นอันนี้เป็นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หรือเปล่านะคะก็ติดต่อกับคุณอาได้โดยตรงเลย มียามาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเผื่อจะลืมหน้าลืมตากันไปนี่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 ฝากด้วยกาแฟตัวใหม่ โลโก้กังฟูนะคะ ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นโลโก้คุณอาอะคุณอาบอกว่าแก่ละพักนี้ไม่อยากอธิบายเยอะเจ็บคอ